สวัสดีครับพี่น้องมามามากินนั่นข้าวปุ้นน้ำข่อยเนาะมื้อนี้ข่อยเฮ็ดข้าวปุ้นพี่น้องน้ำข้าวปุ้นเป็นตาแซ่บตาแซ่บอันข่อยก็เลยสิมานั่งกินข้างนอกเนาะนะผักก็หลายๆพี่น้องผักนี่เก็บมาจากสวนล้วนๆจะบ่ได้ซื้อเด้อเด้อเด้ออันข่อยเก็บมาจากสวนข่อยน่ะนะเพราะว่าบ้านนี้ข่อยก็สิกินเด้อบ้านพี่น้องโอ้ยเอาซ้อนกับส้อมก่อนมาเด้อจ้ามากินน้ำข่อยเด้อพี่น้องเด้อเพราะว่าข่อยก็สิกินแนวนี้ล่ะพี่น้องผักก็หลายอย่างหลายแนวเนาะพี่น้องอันนี้ข่อยก็ปรุงมาแล้วโอ้ยบางทีล่ะมันอันนี้เนาะพี่น้องเนาะโอ้ยหอมน้ำกะทิพี่น้องอันข้าวปุ้นมัดเดียวพี่น้องข้าวปุ้นแห้งมัดเดียวกินได้บัดนี้ข่อยสิบ่ผักใส่ในนี่นะพี่น้องข่อยสิลาวผักใส่ในปากนี่เลยนะจังแซ่บเนาะพี่น้องเนาะล่มล่มพี่น้องเลยเจ้าว่ามันสิเข้าในโทรศัพท์ข่อยหรือบ่ข่อยก็บ่รู้คือกันอันข่อยสิกินตะเกียบเอาเด้อพี่น้องเด้อมามามาผักสารพัดอันนี้ถิ่มลงสวนเลยพี่น้องบักทั่วไว้สั่นบักทั่วปลูกเองพี่น้องอืมอืมโหระพาโหระพาแซ่บพี่น้องน้ำเงินก็มีบักเขือเขือคำนวณบางอย่างก็ยังบ่มักเอาผักลงไอ้นี่กินข้างนอกเอาอืมไข่คู่ข้าวตองพี่น้องข้าวตองโอ้ยข่อยก็ได้มันสั่นมองใกล้ๆหูน่ะมันสั่นเนาะพี่น้องเนาะแต่ว่ายามลมพัดมานกก็มากินน้ำหวานอยู่นี่ล่ะพี่น้องจั่งซี้ล่ะพี่น้องอยากกินหยังก็เฮ็ดกินเอาเฮ็ดกินแล้วก็ผักในสวนเฮาหลายๆเนาะพี่น้องเนาะเก็บมาของธรรมชาติล้วนๆกินไปอืม แซ่บ ผักหลายๆพี่น้องมันย่อยง่ายดี อืม มื้อนี้บ่มีฝน ใส่ หอมด่วน หอมด่วนหอมใบม่อนน่ะนะพี่น้อง หอมใบม่อน ผักหวานพี่น้อง นี่ต้นน้อยต้นหวานพี่น้องเอ้ยผักหวานก็ได้ ผักหวานก็เลือกกินเนาะ มันหลาย เสียงลมป่ะจ้ะลม พัดวีวีวีอยู่ เจ้าบ้านตัวหนึ่งก็มา นี่ก็เป็นมัน ผักแป้นอ่อนพี่น้องผักแป้นอ่อน ปาดมาปุ๊บก็ล้างปั๊บ กินปุ๊บปั๊บ ยายจะคือโยนไปฝุ่นอันนี้ต้นไม้อยู่นี่นะพี่น้อง มันเป็นปุ๋ย มันบ่ได้อยู่ในเฮียนนะพี่น้องมันอยู่สวน อยู่นอกบ้าน อืม บักถั่วก็มีแต่ซีน กรอบหวานดี ถั่วก็เลย ข้อยนี่มักนั่งข้างนอกพี่น้อง บรรยากาศมันดีข้างนอก มันบ่คือในเรือน ในเรือนก็พ่อใหญ่อั่นเปิดแต่แอร์เว้ย ข้อยผัดบ่เป็นคนบ่มักแอร์บัดนี้ คนบ่ค่อยมักสิแอร์มักธรรมชาติ เลือกกินเอานะพี่น้องเนาะ มักอันใดก็เอาน่ะใส่ กินประมาณน่ะ อัน ข้าวปุ้นน้ำปลาพี่น้อง ซื้อปลามาแล้วก็มาต้ม ก็มา เฮ็ดกิน ผักเลสเหรอพี่น้องผักสลัดฝรั่ง ข้อยกินบ่คือบ่คือพี่น้อง แต่ว่าข้อยบ่ค่อยอยากออกโทรทัศน์ กินบ่คือ ไปเห็นหมู่เพิ่นกินนะเว้ยมันก็คือคือเป็นตาแซ่บ บ่เจ้าของกินมันหรอบ่เป็นตาแซ่บว่ะ บาดนี้ก็จะไปใส่อันใหญ่ๆก็ใส่บ่ได้ปากเขาบ่กว้าง บ่ได้ทีละหน่อย เดี๋ยวสิเอาผักเข้าไปอีกนะ ร่วมกันเข้าไปอ่ะ อืม สั่งคักสั่งแน่ปะ แซ่บหลาย แซ่บแฮง มาเด้อจ้ะมาเด้อมาเด้อ แซ่บเลยอ่ะเฮ้ยเริ่ม ผักเจ้าสิหมดอยู่บ่ยายโอ้ยมันบ่เบิดแล้วจ้ะมันบ่เบิดแล้ว บ่เบิด กินก็บ่เบิด คือกันล่ะถ้าเฮาไปกินอยู่ ร้านนะพี่น้องเพิ่นมีให้หมดทุกอย่างแล้วแต่เฮาสิเด็ดใส่ ถ้ามักอันใดเฮาก็เด็ดใส่อันนั้นเนาะพี่น้องนะ อืมไป ผู้ข้าวตองมื้อนึง โอ้ย มันยาวแล้วจ้ะมันยาวแล้วผมก็เฮ็ดคลิปยาว จักนาทีหกหรือแปดโอ้ยพอแล้วเนาะจ้ะเนาะพอละ จังใดก็ขอบคุณหลายๆเด้อค่ะพี่น้องเด้อขอบคุณที่เข้ามาเบิ่งข่อยที่อันมาซับสไครบ์มา กดไลค์กดแชร์กดติดตามให้ข่อยเนาะพี่น้องเนาะก็ขอบคุณหลายๆจ้า เดี๋ยวมีมีมื้อหน้ามีหยังดีๆแล้วสิมาเฮ็ดให้เบิ่งอีกเนาะพี่น้องเนาะจังใดก็เป็นกำลังใจให้ข่อยนำเลยเด้อค่ะพี่น้องเด้อขอบคุณหลายๆค่ะบ๊ายบาย see you bye.